สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับทีมนะครับผมวันนี้นะฮะทีมก็จะพามาดูกับเจ้าคันนี้เลยนะครับผมจะเป็น CR-V Gen สี่ นะครับตัวนี้จะเป็น สองจุดศูนย์ อี นะครับปี สองพันสิบห้า นะครับเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่น กว่ากิโลเมตรนะครับแต่ว่าราคานะครับผมอยู่ที่ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับและเดี๋ยวทีมจะพาไปดูกันเลยว่าคันนี้มีอะไรกันให้เขาเรียกมีอะไรให้มาบ้างดีกว่า เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ ครับแล้วเดี๋ยวทีมก็จะพาชม CR-V รอบๆคันกันเลยนะครับผมกับตัว Gen สี่ นะครับเป็นตัว สองจุดศูนย์ อี นะครับเป็นรถปี สองพันสิบห้า นะครับ อ่า ยางนะครับผม ได้ปี ยี่สิบ ไปเลยนะครับผมมีเซ็นเซอร์ท้ายติดมาให้เรียบร้อยแล้ว สำหรับตัว CR-V Gen สี่ นะครับผมจะเป็นตัว ห้า ที่นั่งนะครับ ที่เก็บสัมภาระด้านท้ายกว้างขวางกันไปเลยนะครับลูกค้าตามหากันเยอะนะเพราะว่าราคาตอนนี้ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ เขาสามารถขยาย พื้นที่ได้เลยแค่ดึงสลักตรงนู้นผลักออกไปนะครับ เดี๋ยวไปชมในส่วน ด้านในกันต่อเลยดีกว่าครับ ครับสำหรับด้านในห้องโดยสารนะครับผมก็จะเป็นเบาะหนังสีดำนะครับ อ่า สภาพการใช้งานยังดีอยู่เลยนะครับเบาะ ครับผมและเดี๋ยวมีแอร์ตอนหลังให้ด้วยเนาะตรงนี้เดี๋ยวเราไปดูกันที่เลขไมล์กันต่อเลยดีกว่าครับ สำหรับตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นระบบ Push Start มาแล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวขออนุญาตปิดประตูก่อนนะครับ เลขไมล์นะครับผมอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพัน กว่ากิโลเมตรนะครับแต่ว่าราคานะบอกเลยว่าน่าจับมากนะครับ มีกล้องหลังเซ็นเซอร์อะไรให้พร้อมนะครับ อ่า ลูกค้าท่านใดนะครับที่มองหาอยู่นะครับก็บอกเลยว่า เรามีอยู่คันเดียวนะครับตอนนี้ ท่านใดสนใจนะครับผมสามารถจะไฟแนนซ์ได้เต็มเลยฟรีดาวน์ได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวส่วนนี้เราไปชมกันที่ห้องเครื่องกันต่อเลยครับ ครับผมก็หลังจากพาชม CR-V คันนี้รอบๆคันกันไปแล้วนะครับผมเป็นตัว Gen สี่ นะครับเอ่อเป็น CR-V สองจุดศูนย์ อี นะครับปี สองพันสิบห้า นะครับตัวนี้ขับ สี่ นะครับผมแล้วก็ราคานะครับผมอยู่ที่ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่น กว่ากิโลเมตรนะครับลูกค้าท่านใดนะครับที่มองหา CR-V โฉมนี้อยู่นะครับก็สามารถติดต่อทีมเข้ามาได้เลยนะครับผมเบอร์โทรทีมอยู่ด้านล่างอยู่แล้วนะครับสามารถเชื่อมต่อไลน์ได้เช่นกันนะครับผมและเดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวทีมต้องขอลากันไปก่อนสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ คอยดูติดตามกับทางเราอยู่แล้วนะครับผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กันไปด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้ขอลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ